งวดที่แล้วไม่ได้มาขันน้ำมนต์3ตัว
เสียดาย
605ในขันน้ำมนต์ให้ไว้ ให้ก่อนหวยออกอยู่แล้วให้ก่อนหวยออกอยู่แล้วคือวันที่ ก่อนวันที่16คือวันที่ประมาณวันที่ไม่เกินวันที่12
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยปอพารวยแล้วก็ปออีไตนะครับแฟนเพจ เสียโอปอกับโอปอพารวยแฟนเพจนะครับ FC ครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดป่าหนองกล้านะครับ FC ครับวันนี้อยู่ที่วัดไอ้ไข่นะฮะแห่งเดียว ในอุดรนะครับผมครับงวดที่แล้ว605นะครับพระอาจารย์ให้มานะครับผมครับวันนี้เราถือว่าโชคดีนะฮะได้เจอพระอาจารย์พอดีเลยนะครับผมเพราะว่าพระอาจารย์ไม่ได้ติดกิจนิมนต์ที่ไหนนะฮะเนาะครับวันนี้เราจะเข้าไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์นะครับเผื่องวดนี้จะมีโชคลาภนะครับผมถูกมาเนี่ย2 งวดติดแล้วนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังสร้าง พระสังกระจายนะครับผมสังกระจาย อะไรนะครับปู่ พระสังกระจายมหาลาภนะครับผม ก็ FC อยากจะร่วมบุญก็สามารถทักหาพระอาจารย์ได้นะครับผมพระสังกระจายมหาลาภนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแนวทางของอาจารย์กันครับผม
ค่ะ
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับผม
เจริญพรเจริญพร
งวดที่แล้วค่ะน้ำมนต์สามตัวเลยค่ะปู่ไม่ได้มา
งวดที่แล้วไม่ได้มาขันน้ำมนต์3ตัว
เสียดาย
605ในขันน้ำมนต์ให้ไว้ ให้ก่อนหวยออกอยู่แล้วให้ก่อนหวยออกอยู่แล้วคือวันที่ ก่อนวันที่16คือวันที่ประมาณวันที่ไม่เกินวันที่12 อาจารย์พระอาจารย์จะให้
ครับผม
แล้วก็มีเลขเทวดามาบอก16ก็ตรงทั้งบนทั้งล่าง3ตัวตรง3ตัวโต๊ดกะผู้มีโศกก็ได้
โอ
ครั้
้
งนี้ ก็จะสิให้ไปในช่วงบ่เกินวันบ่เกินวันที่10ก็สิให้ FC ทุกคน ได้โชคนำกันถือว่าแบ่งบุญแบ่งโชคกันไป
ค่ะ
มันก็สิมีถือแน่บ่ถือแน่ก็ธรรมดา ถ้าในช่วงนี้นี่ทางพระอาจารย์ ได้มีการสร้างพระสังกัจจายมหาลาภ หมายความว่า เพิ่นเป็นผู้ในด้านของโชคลาภ เป็นพระสังกัจจายกวักสังกัจจาย มหาโชคมหาลาภผู้ใดมาขอก็สิได้สมดังใจปรารถนาอย่างเลขเทวดาอย่างเลขเทวดามาให้มาบอกนี่ แต่พระอาจารย์ก็ได้ไปขอจากพระสังกัจจายมหาลาภนี่นะ
ครับ
ตกกลางคืนมานี่ก็มีเทวดามาบอกเลขมาบอกมาให้ว่า016กับ
ครับ
16ก็เลยได้ซื้อ ได้บอกลูกศิษย์ลูกหาไปก็ มีค่าอิฐค่าปูนค่าไส้แน่ก็ธรรมดา
ครับ
ก็ฉะนั้นแล้วถือว่าตั้งแต่บ้านในแล้วนี่เพิ่นก็ยังให้โชคแล้ววันต่อไป
ค่ะ
ฉะนั้นเที่ยสิแล้วนี่ก็คงสิให้อีกแต่ว่างวดนี้ก็สิขอเพิ่นอีกคือกัน พระสังกัจจายมหาโชคหรือว่าเอิ้นว่าพระสังกัจจายกวัก
ครับ
ก็สามารถไปเบิ่งได้บ่ทันได้แล้วดอก
โอ้บ่ทันได้แล้วบ่ค่ะโอ
บ่ทันได้แล้ว
้
ยังค่าสร้างอยู่ประมาณ 100,000 บาท
โอ
ก็สิแล้วคือแล้วเสร็จเรียบร้อยคือประมาณ
้
100,000 บาท
ครับผม
ลงสีลงหยังแล้วเรียบร้อย ที่ ให้ พาไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งก็สิ
ค่ะ คือตั้งแต่ตั้งองค์นี้มาเป็นปาฏิหาริย์ได้บ่ค่ะปู่ได้โชคตลอดเลย
เป็นปาฏิหาริย์ก็คือได้โชคมาตลอดคือได้โชคผู้ใดขนาดบ่ทันได้แล้วได้นี่เพราะว่า
ครับ
ในองค์พระนี่เฮาได้บรรจุ องค์พระสังฆจายองค์พระสังฆจายที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมอบให้มา เฮาเลยได้บรรจุอีกอย่างหนึ่งเฮาได้สวด เฮาได้สวดมนต์สวดมนต์ใส่เจริญพุทธมนต์ใส่น้ำแล้วก็ได้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้เทวดาผู้เพิ่นมารักษานำ ฉะนั้นแล้วก็ถือว่า เพิ่นก็สิให้โชค เพราะว่าพระสังฆจายนี่เพิ่นหนึ่งน่ะในด้านของโชคลาภกินบ่ลกกินบ่เบิดกินบ่บกจกบ่ลง
ค่ะ โอ
คือ พระสังฆจายเพราะว่าเบิ่งรูปร่างเพิ่นอ้วนท้วนสมบูรณ์
้
ครับ
คือเฮาสังเกตแล้วผู้ใดอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ะมีกินมีใส่โลด
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นแล้ว พระสังฆจายก็เพิ่นได้ปรารถนาตะกี้เพิ่นเป็นพระรูปหล่อบ่ว่าผู้หญิงก็มักผู้ชายก็มักเทวดาก็มัก ไปไสมาไสคนมักเพิ่นก็เลยอธิษฐานร่างของเพิ่นนี่ให้อ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ก็ยังมีรูปหน้ารูปตางามแล้วก็ปรารถนาผู้ใดบูชาเพิ่นผู้ใดปรารถนาอยากได้ อยากมั่งมีสีสุขอยากมีกินมีใส่นี่ก็สามารถไปอธิษฐานต่อพระสังฆจายแล้วก็มีสามองค์ผู้ใดที่มีครอบครองหรือว่าอยากบูชา อยู่วัดศรียงธรรมวัดหนองกาวัดไอ้ไข่นี่เขาก็มีคือหนึ่ง
อืม
พระศิวลี
ค่ะ
พระศิวลีเถระเจ้าถือว่าเป็นด้านของโชคลาภที่แท้จริงคือพระศิวลีได้รับยกย่อง จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระแห่งโชคแห่งลาภคือพระศิวลีเถระเจ้า
ครับผม
วัดใดที่มีพระศิวลีคือบ่อึดอยู่บ่อึดกินผู้ใดบูชาพระศิวลีไว้ห้ามขายห้ามขาย หรือว่าเสี่ยงโชคนี่ ก็สิได้สมปรารถนาสองคือพระสังกัจจายนะ สองคือพระสังกัจจายนะก็สิมีกินมีใส่กินบ่บกจกบ่ลงสามก็คือพระอุปคุตเถระเจ้าหรือว่าบ้านเฮาบ้านเก่าบ้านแก่เอิ้นว่าพระบัวเข็ม
อืม
พระบัวเข็ม
มีองค์ที่ พ่อบูชาจั่งซี้บ่ค่ะ
ตอนนี้ ทางวัดจะมี กำลังสั่งมาเพื่อที่ให้ศรัทธาญาติโยมนี่ได้บูชา
ค่ะ
แต่ก็สิประมาณ ต้องออกพรรษาดิ
ออกพรรษา
ออกพรรษานี่สิให้บูชาเพราะว่าในช่วงฤดูพรรษานี่
อ๋อ
สิให้สวด
ค่ะ
สิสวดมนต์สิสวดเสริมบารมี
อืม
เสริมกำลังทรัพย์สวดเมตตามหานิยมเพื่อปลุกเสกในองค์พระนั่น
อืม
คือพระ สังกัจจายมหาราชสำหรับผู้ใดอยากได้ จะล่อออกพรรษา
ค่ะ ออกพรรษา
แต่มาในช่วงนี้ผู้ใดอยากได้ก็ มาอธิษฐานขอเอาหรือว่าติดตามช่อง YouTube ได้
ค่ะจองทางช่องก็ได้เนาะค่ะหรือว่า
เพิ่นก็สิมาตลอด ทางช่องก็ได้
จะมาทางวัดเลยก็ได้
มาทางมาก็ได้หรือว่าจะทำบุญ ฝากช่อง YouTube มาก็ได้หรือว่าโทรติดต่อมาทางวัดก็ได้ นะ ท่านั้นแล้วผู้ใดอยากมาไหว้ขอพรพระสังกัจจายมหาราช
อ
กับไอ้ไข่บันดาลทรัพย์
ื ม
เชิญมาได้อยู่วัดศรีทองคำบ้านหนองกาตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
สูง ค่ะ
เด้อฝาก FC ทุกคนทุกคน ให้ร่ำให้รวยทุกคน
สาธุ งวดนี้ปู่บ่ทันได้เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ค่ะ
งวดนี้บ่ทันได้เฮ็ดขันน้ำมนต์ถึงบ่ทันได้ขอพระสังกัจจายเทวดาได้บ่ทันมาบอก
อื ม บ่ทันมาบอก
ก็ประมาณวันที่10เด้อ
ค่ะวันที่ 10
ให้ทุกคนได้รับทราบประมาณวันที่10ถืกบ่ถืกก็จังพิจารณาเอาแต่ว่าก็อยากให้ถืกสุคนสุคนอยากให้รวยสุคนอยากให้เบิดหนี้สุคนสุคนสร้างน้ำกันเฮ็ดน้ำกัน
ค่ะสาธุได้สร้างเนาะ
นะ
พระศรีวลีนี่สูงเท่าใดค่ะปู่ โอ้พระสังกัจจาย
พระสังกัจจายพระสังกัจจายนี่
ไฟค่ะปู่
สูง4 เมตร
4 เมตร
นะ4 เมตรแต่ว่ามือนี่เป็นมือกวักคือเลขเจ็ดนี่ละ
นั่น74
ประมาณนี้ละ ท่านั้นแล้วก็
หัวคือรถคือเลข7
คือเลขเจ็ดมือเพิ่นกวักคือเลขเจ็ดนะสูง 4 เมตรนะฉะนั้นแล้วผู้ใดอยากมาขอแต่ว่าก็พันแล้วเด้ผู้ใดภาวนาเอาเด้อหันอยากให้ผู้ขาร่ำรวย
โอ้ แม่นอีหลีล่ะปู่ ค่ะ ค่ะ
ผู้ขาสิมาเฮ็ดให้ สังกัจจายนะนี่ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์
อื
ก็มาอธิษฐานเอา
ม ตามศรัทธาเราก็ได้เนาะปู่
หลาย ตามกำลังศรัทธาบ่ได้ว่ากัน บ่ให้ว่ากันแล้วก็ ฝากสุคนสุคนเบิดสุผู้สุคนนั่นก็ขออำนวยอวยพร ให้ ท่านทั้งหลาย FC ช่อง YouTube ทุกคนทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่นี่หรือว่าที่ชมอยู่นี่ให้มีกินมีใส่ ให้ห่างให้มี กินอย่าให้บก จกอย่าให้ลง ให้เงินทองไหลมาไหลมาอย่าได้ขาดสายทำมาค้าขายก็ให้เจริญเจริญ ให้ถืกเลขถืกเบอร์สุงวดสุงวด บ่ถืกหน่อยก็ถืกหลายบ่ถืกหลายก็ถืกหน่อยขอแต่ให้ถืกแล้วก็ให้เบิดหนี้เบิดสินเบิดสุผู้สุคนเงินไหลน่องทองไหลมาอย่าได้ขาดถงอันนั้นก็ขอให้ลำลำรวยๆขอคำปรารถนานี้จงสำเร็จแก่ ช่อง YouTube แล้วก็ FC สุคนสุคนเด้
สาธุ
อ สาธุ
ครับผม
มันมาเลยเด้อปู่ลูกหลานช่อง YouTube อุ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง
ครับผมนี่แหละครับ พระสังกระจายนะฮะอุ้ยเลข7เนาะ
โอ้แม่นอีหลี อันมืองอคือเลข7พี่น้อง แม่นความปู่ว่าตัวนี้
ครับ นี่ครับกำลังสร้างนะฮะพระอาจารย์ก็กำลังสร้างนะครับผม
กำลังสร้าง จ้ะมืองอคือเลข7เพิ่นว่า แม่นอีหลีตัวละเนาะ
ครับผม
ป้าดปู่เพิ่นได้ว่า 4774
47 ใช่ไหมครับเบิกทรัพย์ อืม
มือเพิ่นงอคือเลข7ว่าซั่นแต่ว่าเฮาสิมาย้ำเอาเลขขันน้ำมนต์ปู่
ครับ
แต่ว่าปู่ให้ปริศนาธรรมมาแล้วมืองอคือเลข7สูง4 เมตรว่าซั่น
สูง4 เมตรนะครับผม
7447นะคะให้ FC อธิษฐานจิตเอา เพราะว่า
ให้ FC ดูนะครับผม
ผู้ที่มาร่วมสร้างได้โชคกันหลายเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็มาจากแรงอธิษฐานนะคะ
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพิ่นก็ถือกันหลายค่ะ
แนวทางนะครับผมที่วัดไอ้ไข่นะครับ FC ครับผมตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ตัวเลขจากพระอาจารย์แล้วนะฮะเพราะว่าพระอาจารย์นัดทำขันน้ำมนต์วันที่10นะครับเช้าวันที่11เราก็จะมาตามให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเนาะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า